เราสิมาพี้ บัดนี้เราก็ว่าปั่น วิไลก็ปั่นอย่างเดียวล่ะค่ะ พอจอดไฟแดงก็จอดไฟแดงไปนำเขาตายว่า บัดนี้ก็บ่ได้เหลียวหลังแล้ว ปั่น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  บ่ได้เหลียวหลังแล้ว บ่ปั่นไปปั่นมา พ่อใหญ่หาย บ่ได้เหลียวหลังแล้วค่ะ ไปทางใดบุญาติข่อยพี่น้องเอ้ย เอาละค่ะพี่น้องคะ มาดูสาวๆ เนาะค่ะเนาะ มีทั้งปลา มีทั้งองุ่นมาสั่น โอ้ย กินหมากองุ่นบ่พี่น้องคะ แต่ว่ารู้สึกว่านมนางนี่จะโดนลูบโดนถู <laughs> แต่ว่านมผู้บ่าวทางพุ้นบ่ได้โดนลูบโดนถูค่ะ แต่ว่านมนางนี่โดนลูบโดนถูค่ะพี่น้องคะ น้ำตกไม่มีเนาะค่ะเนาะ วิไลกับพ่อใหญ่ก็พ้อกันแล้วเนาะ พ่อใหญ่ลาวก็เดินไปของลาวพุ้นล่ะค่ะ ลาวก็เดินไปเรื่อยๆๆๆๆของลาวพุ้นล่ะค่ะพี่น้องค่ะ ก็เจอกันแล้ว บาดนี้มาถึงตรงนี้เนาะค่ะเนาะ บาดนี้ข้างหลังวิไลนี่ก็เป็นตรงสถานีของเบอร์ลินเนาะ ที่ว่ารายการทีวงทีวีเขาก็เกี่ยว นี่ค่ะ ตรงนี้ <laughs> ได้ยินพ่อใหญ่ว่าดอกค่ะพี่น้องค่ะ วิไลได้ยินพ่อใหญ่ว่า แต่ว่าก็บ่ฮู้ดอกว่า แต่ว่ายามรายอิหยังเกาะ เกี่ยวกับการส่งทีวีล่ะค่ะพี่น้องค่ะ นั่นอยู่ทางเทิงนะคะ <laughs> ให้เราเดินไปโน่น เขาเอิ้นอีหยังคะ ราทเฮาติ นี่ล่ะค่ะ พี่น้องคะหม่องจอดรถวิไลกับพ่อใหญ่จอดอยู่ตรงคนเลยอันดำๆไปเห็นเป็นสีทองเห็นบ่มันนกพูนอยู่ไกลๆพุ่น ค่ะ มาค่ะพี่น้องค่ะพาคุณ What is name?
Parlament.
Parliament อ๋อ
Parlament.
Parliament.
Parlament.
For
Das Haus Des, ja.
Politik.
Ja. Haus des Volkes. Was hat er gesagt? Dem Volke zum Wohl.
Drom.
Dem Volke Zum.
Ist kaputt.
Ah, mein. Bald zusammenstürzen.
<laughs>
Ja, übrigens, das ist schon, ja, die schwammene aus, da wo wir sind, die ist schon mal zusammengebrochen.
Ja.
Einfach so.
ขึ้นมาเบิงซื่อๆพี่น้องค่ะขึ้นมาเบิงวิว เขาให้ขึ้นมา ขึ้นมาดูวิวค่ะ น้องค่ะวิไลก็พามาชมตึกรัฐสภาของเยอรมันเนาะภาษาดอยกับ Parlament Parlament ล่ะค่ะ ขึ้นมาเบิงโดรมทั้งท่องเนาะค่ะ เพิ่นให้เพิ่นก็ให้ขึ้นมาวิไลกับพ่อใหญ่ไปลงทะเบียนไว้ตองวิไลก็บอกแล้วว่า วิไลกับพ่อใหญ่ไปลงทะเบียนไว้ไม่ได้เสียค่าขึ้นเนาะค่ะพี่น้องค่ะไปลงทะเบียนไว้ แล้วก็มาตอนบ่าย2โมงค่ะ วิไลกับพ่อใหญ่มาตอนบ่าย2โมงนี่เป็นตึกรัฐสภาเก่าของเยอรมันเนาะค่ะเนาะภาษาเยอรมันเพิ่นก็เอิ้นว่าParlament Parlament ล่ะค่ะ ทีนี้เราไปลงทะเบียนก็ต้อง เพิ่นกับพ่อใหญ่กับบัตรประชาชนเนาะแล้วก็วิไลกับพาสปอร์ตนะคะพี่น้องคะแล้วค่อยขึ้นมานะขึ้นมาได้เนาะวิไลกับพ่อใหญ่กับปั่นจักรยานเที่ยวไปปูนล่ะค่ะไปนานพอถึงบ่าย2ก็เลยพากันมาที่ตึกรัฐสภานะคะ พี่น้องค่ะที่กรุงเบอร์ลิน เป็นตึกรัฐสภาเก่านะคะพี่น้องค่ะเอาละค่ะจะเว้าหลายไงห่างเนาะ รอบๆนั่นก็เป็น รูปภาพหรือประวัติต่างๆ ให้ได้อ่านให้ได้เบิ่งนั่นล่ะค่ะพี่น้องค่ะแต่ว่าวิไลอ่านบ่ออกหรอกค่ะเนาะเพิ่นก็มีนั่นมีนี่ให้ได้เบิ่งให้ได้อ่าน นี่แหละค่ะเพิ่นก็ให้ได้เบิ่งเนี่ย This the area.
1871, da war der, ja. 1884 wurde der Grundstein gelegt zu dem Haus.
อืม
Und 1894 wurde es feierlich eingeweiht. 1894.
นั่นแหละค่ะวิไลกับพ่อใหญ่ก็ขึ้นไปทั้งเทิงกันแล้วเนาะค่ะเนาะขึ้นไปเบิงก็เดินขึ้นไปคนขึ้นไปก็เดินขึ้นไปชมวิวนะคะ พี่น้องค่ะเดินขึ้นไปข้างบนก็ไปชมวิวด้านบนซื่อๆล่ะค่ะ อืม